ประเทศนะคะ ภายในปีนี้หรอ ของคุณมิวนะคะ ถึงไหนแล้ว มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศไหม ปีนี้โอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศน้อยมากๆเลยนะคะ คุณมิวเนาะ ขอเป็นต้นปีหน้าได้ไหมคะเนาะ ช่วงต้นปีหน้านะคะ มีโอกาสมากกว่าค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ จะสุ่มตอบคำถามนะคะเนาะ คุณน้ำฝนความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณน้ำฝนเนาะ ความรักช่วงนี้ดูแลกันไปยาวๆนะคะเนาะ ดูแลเรื่องหัวใจแล้วก็เรื่องสุขภาพกันด้วยนะคะเนาะ คุณติ่งนะคะ แฟนชื่อปิยพัฒน์นะคะ เขาเงียบไปเขาจะจบการติดต่อกับเราไหม ไม่จบการติดต่อนะคะเนาะ ตอนนี้อาจจะทะเลาะกันนะคะ รู้สึกงอนนะคะ แต่ว่าในอนาคตค่ะจะกลับมาเป็นครอบครัวที่ดีต่อกันนะคะ คุณติ่งนะคะเนาะ จะกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะคะ คุณวิวความสัมพันธ์กับคนปัจจุบันจะเป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์กับคนปัจจุบันนะคะ ถ้าทะเลาะกันอยู่นะคะ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีค่ะ คุณวิวนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ คุณน้องนะคะ เรื่องสุขภาพกายเป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพกายนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเนาะ ไม่มีอะไรค่ะเนาะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นสุขภาพเรื่องใจมากกว่านะคะ เหมือนช่วงนี้เราใจไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะ วันนี้เราเผลอเจอคนเก่าค่ะ เขาคิดยังไงกับเราบ้างคะเนาะ เขียนชื่อมาข้างหน้าคำถามด้วยนะคะ หนุ่มตีมานี่มาเนาะ หนุ่มตีมานี่มาเนาะ รู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากนะคะ วันนี้ที่เจอกับแฟนเก่านะคะ แฟนเก่าเขามองว่าเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ อยากกลับมาง้อขอคืนดีค่ะนะคะ คุณขิมนะคะ แฟนบล็อกเขาไปเขาจะกลับมาคุยกับเราไหม มีโอกาสที่จะกลับมาคุยนะคะ อีกสักประมาณ 2 เดือนข้างหน้าค่ะเนาะ เขาจะหายโกรธเรานะคะ แล้วก็เขาจะกลับมาคุยกับเราค่ะเนาะ ออฟ คนคุยจะมีคนคุยไหม จะมีคนคุยไหมออฟนะคะ จะมีคนคุยค่ะเนาะ ออฟนะคะ จะมีคนคุยค่ะ อีกสักประมาณ 5 เดือนข้างหน้านะคะ มีโอกาสที่จะมีคนคุยค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะ คุณตีปีนี้จะมีแฟนจะได้คบกับคนไหนจะเข้ามาเนาะ คุณตีปีนี้จะมีแฟนไหมนะคะเนาะ ของคุณตีนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ เป็นช่วงต้นปีหน้าค่ะนะคะ ต้นปีหน้ามีโอกาสที่จะมีแฟนค่ะเนาะ ที่เป็นสเปคเราจริงๆนะคะ เป็นแฟนที่แบบเราอยากได้เลยนะคะเนาะ ช่วงประมาณต้นปีหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ หลังปีใหม่นี้จะมีคนคุยปะ มีนะคะ มีคนคุยค่ะเนาะหลังปีใหม่นะคะ แต่ให้ระวังไปเป็นมือที่3เขานะคะเนาะ อย่าลืมเขียนชื่อมาข้างหน้าคำถามด้วยนะคะ คุณแน็กนะคะ คนเก่าคิดยังไงกับเราคะตอนนี้ คนเก่ายังรู้สึกเสียใจกับเราอยู่เลยนะคะ คุณแน็กเนาะ ยังรู้สึกเสียใจกับเราอยู่เลย น้ำฝนนะคะ ลูกคนแรกเป็นเรื่องที่ดีไหมคะ ลูกคนแรกเป็นเรื่องที่ดีค่ะนะคะ ทำไมอะคะ ลูกคนแรกทำไมถึงจะไม่เป็นเรื่องที่ดีคะคุณน้ำฝน ทำไมถึงคิดว่าลูกคนแรกไม่เป็นเรื่องที่ดีคะ มีแววที่จะแยกทางกันกับแฟนเหรอคะ คุณน้ำฝนนะคะ ถามว่าลูกคนแรกเป็นเรื่องที่ดีไหมนะคะ ถ้าเราไม่มีลูกคนแรกเราก็จะไม่มีลูกคนที่สองนะคะ คาดหวังกับลูกคนที่สองเหรอคะ เราจะผ่านไปไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีลูกคนแรกนะคะ คุณน้ำฝนเนาะ ถ้าคุณน้ำฝนนะคะ ไม่อยากที่จะเก็บเด็กคนนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเลิกกันกับพ่อเด็กนะคะเนาะ ให้คิดดีๆก่อนนะคะ คุณน้ำฝนว่าจะทำอะไรนะคะเนาะของคุณน้ำฝนนะคะ ถ้าคุณน้ำฝนคิดว่าลูกคนแรกไม่ดีนะคะ ลูกคนต่อๆไปก็จะไม่ดีนะคะ คุณน้ำฝนเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจนะเห็นไหมทะเลาะกันบ่อยมากเลยกับแฟนช่วงนี้นะคะ คุณน้ำฝน คุณน้ำฝนนะคะ ยังไงมันก็จะต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มันทะเลาะกันกับแฟนมันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเราด้วยนะคะ คุณน้ำฝน คุณน้ำฝนเป็นซึมเศร้าหลังคลอดหรือเปล่าคะ ต้องไปพบแพทย์หน่อยนะคะเนาะ มันมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหาเรื่องกันทะเลาะกับแฟนบ่อยมากเลยนะคะ คุยอะไรกันนิดๆหน่อยก็จะผิดหูนะคะ คุณแม็ก แฟนคนที่ชื่อต้นเขาใช้ตังค์ เขาบอกว่าเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แม่จริงไหมคะ จริงค่ะนะคะ เป็นของขวัญให้แม่ค่ะเนาะ ของคุณแม็กนะคะ เป็นของขวัญให้แม่ค่ะ จริงนะคะ เขาซื้อโทรศัพท์ให้แม่ค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะ คุณตูนนะคะ คนที่คุยอยู่ทุกวันนี้มีใจให้ เราบ้างไหม คุณตูนนะคะ ช่วงนี้เหงามากๆเลยนะคะ ทะเลาะกันบ่อยเหรอคะคุณตูน คุยค่ะนะคะ คุยหลายคนนะคะ ก็เลยแบ่งเวลานะคะเนาะ ถามว่ามีใจให้เราไหมมีนะคะ ตูนถ้าแบบ ตูนก็คุยหลายคนสิคะเนาะ ถ้าเขาคุยหลายคน ตูนก็คุยหลายคนนะคะเนาะ จะได้ไม่เหงานะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเนาะ ของคุณน้ำฝนเนาะ เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้นะคะ ทะเลาะกันกับแฟนบ่อยมากให้ไปพบแพทย์หน่อยนะคะเนาะ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะเนาะ เกี่ยวกับฮอร์โมนค่ะ คุณไบร์ทนะคะ จะได้งานใหม่ก่อนสิ้นปีไหมคุณไบร์ท ก่อนสิ้นปีนี้ ยังนะคะ ต้นปีหน้านะคะ คุณไบร์ทนะ ถ้าจะได้งานใหม่นะคะ ต้นปีหน้าค่ะ จะเป็นงานที่ดีนะคะ คุณครีมแม่จะยอมให้อยู่หอไหมเทอม2เดือนมกราคมกุมภา จากที่ไม่ยอมมาตลอด มันต้องใช้เงินเยอะอะค่ะนะคะ ถ้าครีมนะคะจะไปอยู่หอนะคะ ต้องบอกเขาว่าจะประหยัดส่วนไหนให้เขานะคะ จะลดเงินส่วนไหนนะคะ มาจ่ายค่าหอนะคะเนาะเพราะว่าการที่ครีมนะคะไปอยู่หอนะคะ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าครีมจะไปอยู่หอข้างนอกนะคะ จะต้องมี ตกลงกับเขานะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายค่ะว่าจะลดส่วนไหนนะคะ ให้เขานะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะเจอกันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้นะคะ1นาทีสุดท้ายนะคะเนาะ3คำถามสุดท้าย สวัสดีค่ะนิวจะไปนอนแล้วนะคะนิวเนาะ3คำถามสุดท้ายนะคะ จะเป็นของใครนะคะ ขอสุ่มถามคำถามนะคะ ถามคำถาม3คำถามสุดท้ายค่ะนะคะ โรเนียลนะคะ หนูจะได้ไปจีนเร็วๆนี้ไหมคะโรเนียล เร็วๆนี้นะคะ ถ้าเร็วที่สุดนะคะของโรเนียลจะเป็น7เดือนข้างหน้านะคะโรเนียลเนาะ โรเนียลนะคะ ถ้าเร็วที่สุด7เดือนข้างหน้าค่ะนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสนะคะโรเนียลถ้าไปก็จะติดขัดหนักมากๆเลยนะคะโรเนียล ถ้าเป็นแบบโอกาสที่ดีที่สุดจังหวะทุกอย่างเลยนะคะ7เดือนข้างหน้าค่ะโรเนียลนะคะ จะไปได้ด้วยดีนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ2คำถามสุดท้ายนะคะ2คำถามสุดท้ายนะคะ ขอสุ่มนะคะตีนะคะ ใช่คนที่ชอบที่เล็งเราไว้ไหมคะเนาะใช่นะคะตีถามว่าใช่ไหมใช่นะคะเนาะ นัดนะคะ ผมจะได้คืนดีกับแฟนไหม ได้คืนดีนะคะ ถ้าไปขอคืนดีเขานะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเนาะ โอ้ขอบคุณนะคะสำหรับ80คนนะคะ ที่เข้ามาดูเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเนาะ อยากถามคำถามต่ออยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เหนื่อยมากๆเลยเนาะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้นะคะเนาะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ตอน 17 นาฬิกานะคะ แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอน 5 ทุ่มนะคะเนาะ5 ทุ่มสัญญานะคะ 5 ทุ่มนะคะ โอเคคำถามสุดท้ายจริงๆแล้วเด้อ คุณ ฝันดีค่ะแม่หมอฝันดีค่ะนิวเนาะ คุณโรเจอร์นะคะคำถามสุดท้ายแล้ว ชื่อเก๋ดีนะคะโรเจอร์ เด็ก Gen Z เหรอ พี่ครับผมตามจีบพี่คนหนึ่งใน introvert มานานมาก เขาเข้าใจ เราอย่างดีนะคะ ทำไมเอ่ย ตามจีบพี่คนนั้นจะตามจีบจิตไหมเหรอ จะติดนะคะเนาะโรเจอร์นะคะ ถ้าตามจีบคนนั้นอยู่นะคะเนาะจะจีบติดนะคะ เขาก็มีความรู้สึกดีๆกับเรานะคะโรเจอร์นะคะเนาะ อ๋ออยากมีคนมาตามจีบแบบโรเจอร์บ้างจังเลยนะคะเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะฝันดีนะคะนิวฝันดีนะคะทุกคนเนาะอ่ะนวัดอีกคนหนึ่งแล้วกันเดือนธันวานี้ผมจะบวชชีวิตจะราบรื่นไหมครับจะราบรื่นแน่นอนค่ะเดือนธันวานี้จะบวชนะคะเนาะนวัดนะคะ เดือนธันวานี้จะบวชจะราบรื่นแน่นอนค่ะนะคะ อุ้ยเลิศนะคะเดือนธันวานี้จะบวชนะคะจะออกมาดีค่ะแล้วก็ปีหน้านะคะจะเป็นปีที่ สุดๆเลยนะคะรุ่งโรจน์นะคะของวัดนะคะของนวัดนะคะ ธันวานี้บวชปีหน้านับไปอีก5เดือนจะเป็นปีที่รุ่งโรจน์ของนวัดนะคะ ของน้ำฝนนะคะหนูควรปรับปรุงเรื่องอะไรกันคะนะคะ น้ำฝนนะคะตอนนี้ปล่อยตัวเองให้โทรมมากๆเลยนะคะเนาะน้ำฝนเนาะไม่ว่าเราจะยุ่งแค่ไหนนะคะเราก็ต้องไปสระผมร้านเดือนละครั้งนะคะแถวบ้านมีคนละครึ่งไหมคะร้านเสริมสวยเข้าไปเลยค่ะนะคะเฉียดเงิน200บาทนะคะเข้าร้านเสริมสวยทุกเดือนค่ะเนาะ ตอนนี้น้ำฝนนะคะปล่อยให้ตัวเองโทรมแล้วก็เหนื่อยนะคะถ้าคลอดลูกแล้วนะคะของคุณฝนเนาะของน้ำฝนถ้าคลอดลูกแล้วปล่อยให้ตัวเองโทรมนะคะ น้ำฝนต้องเฉียดเงินนะคะเนาะดูแลตัวเองค่ะนะคะดูแลตัวเองให้สวยที่สุดไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ต้องสวยนะคะ ของน้ำฝนให้ปรับเรื่องอะไรนะคะของน้ำฝนให้ดูแลตัวเองมากๆกว่านี้นะคะเนาะ ส่วนเรื่องแฟนอ่ะเหมือนเขาเหนื่อยจากการทำงานนะคะพอกลับมาแล้วเห็นเราบ่นแล้วก็โทรมมาค่ะเนาะมันเลยทำให้ทะเลาะกันนะคะ ตัวเราเองนะคะก็อยากที่จะให้เขาช่วยเหลือนะคะเขาเองก็เหนื่อยนะคะอยากได้กำลังใจต่างคนต่างเหนื่อยนะคะก็เลยทะเลาะกันนะคะ ดูแลตัวเองค่ะนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวขอตัวลงไลฟ์แล้วจริงๆนะคะอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะพรุ่งนี้เจอกันตอน 5 ทุ่มนะคะแล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีนะคะวัยรุ่นสุราษฎร์นะคะเนาะ พรุ่งนี้เจอกัน 17 นาฬิกาแล้วก็อีกครั้งหนึ่งตอน 5 ทุ่มนะคะคุณน้ำตาลความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเนาะดีนะคะคุณน้ำตาลให้รางวัลนะคะจะมีคนเข้ามาหาแฟนคุณน้ำตาลค่ะนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะ คุณ NN นะคะ กลับบ้านดีไหมคะ หรือว่าอยู่ต่อร้านเงียบ อยู่ต่อก่อนนะคะ ถ้ากลับบ้านมันจะกลับมาไม่ได้ค่ะเนาะคุณ NN นะคะ อยู่ต่อค่ะ ถ้าเรากลับบ้านนะคะ เราจะต้องใช้เงินเยอะมากค่ะ ในการมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ คุณ NN นะคะ ให้อยู่ต่อก่อนค่ะนะคะ อยู่ต่อนะคะเอาหมายถึงวันนี้เหรอคะ วันนี้ร้านเงียบเหรอ วันนี้ร้านเงียบ อยู่ต่อ อยู่ต่อก่อนค่ะนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ ให้อยู่ต่อก่อนนะคะ NN เนาะประมาณแบบ แมตช์สุดท้ายแล้วนะคะ จะได้เงินนะ NN นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคำถามขึ้นไหมคะ NN นะคะ NN อยู่ต่อนะ เดี๋ยวมันจะแมตช์สุดท้ายนะคะ แมตช์สุดท้ายแล้วจะเป็นแมตช์ของเรานะ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ NN นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน 17 นาฬิกานะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอน 5 ทุ่มนะคะบ๊ายบายแล้วนะคะอุ้ยขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ 76 คนดูนะคะพรุ่งนี้เจอกันจริงๆนะคะบ๊ายบายนะคะนิวบ๊ายบายค่ะนะคะ
พรุ่งนี้5 โมง
พรุ่งนี้ 17 นาฬิกาเจอกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ 80 คนดูเลยนะคะ อุ๊ยตั้ง 80 คนดู
คนไม่ลงเลยอะ
อู
ตอนนั้นค้างแบบค้าง100อยู่ประมาณแบบ
อืม
20 นาทีอะ